พาไปเที่ยวตลาดน้ำท่าคาที่จังหวัดสมุทรสงคราม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel พาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดน้ำท่าคากันนะคะ ตลาดน้ำท่าคานั้นตั้งอยู่ที่ตำบลท่าคา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ตลาดน้ำที่นี่นะคะมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติของวิถีชาวบ้านอยู่ ได้มาแล้วนะคะ น้ำตาลสดของคุณยาย รสชาติหวานหอมกำลังดี อร่อยมากๆเลยค่ะ เราไปเดินดูร้านอื่นกันต่อนะคะ ตลาดน้ำที่นี่จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลาประมาณ หกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ เป็นตลาดเช้านะคะ สินค้าที่นี่นะคะก็มีมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือว่าผลไม้นะคะ โดยเฉพาะมะพร้าวนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ เพราะที่นี่นะคะเป็นสวนมะพร้าว มะพร้าวก็จะเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นอาหารจานเดียว หรือว่าของว่างก็มีเยอะมากเลยนะคะ ถ้าอยากจะเที่ยวตลาดน้ำที่ยังคงวิถีแบบดั้งเดิมก็นี่เลยค่ะ ตลาดน้ำท่าคา ร้านถัดไปก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ส่วนร้านนี้ก็ขายน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวสดๆจากสวนเลยนะคะคุณผู้ชม ลูกละ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทเองค่ะ วันนี้คลึกครื้นนะคะ มีนักร้องมาร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟัง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มีด้วยนะคะ โอ้โห เสียงแฉ่เลยนะคะคุณผู้ชม กำลังทำสดๆและร้อนเลยนะคะ ขนมเบื้องยวนค่ะ
เอารถ ป้าเอาห่อหนึ่ง
อะไรอะคะ ข้าวหมากอ๋อกินเลย
แม่ค้าชวนซื้อข้าวหมากค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ากินไม่เป็น เคยกินอยู่นะคะ แต่รสชาติมันจะเฝื่อนๆยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ ถัดไปเป็นร้านไก่ย่างค่ะคุณผู้ชม
เอามาทางนี้เจ๊เดินทางนี้
อันนี้ถ้าก็อย่างละคู่นะคะ
อันนี้อันนี้อย่างละหก
อ่า ปลาช่อนกับปลาอินทรี เอาไปฝากเขา
นี่แมวเข้ามาไปกินตรงนี้กินไม่เป็น ห้าสิบ เก้าสิบจ้ะ
แต่หนูยังไม่ได้เอา
ส่วนอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นขายข้าวเกรียบปากหม้อนะคะคุณผู้ชม
ต้องเอาสาคูด้วยสองอย่างอ่ะ แล้วแสดงว่าหลงแล้วนะเนี่ย เริ่มหลงแล้ว
นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งค่ะ อยู่ใต้สะพานเลยนะคะ
เราก็เลยบอกเขาไม่ได้ไปนะ ตามมาทางโต๊ะมาว่าไม่ได้ตลาดน้ำตรงนี้รักจ้ะ ให้ให้ยาย แม่พอพอไม่มีทางทางโต๊ะก็มาล้าง
มาเที่ยวที่นี่นะคะ นอกจากมาเดินหาของกิน แล้วก็มาชมวิถีชาวบ้านตลาดน้ำท่าคานะคะ แล้วเขาก็ยังมีการจัดเรือนำเที่ยวให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวสวนมะพร้าวกันนะ และบ้านโบราณ ซึ่งครั้งหนึ่งเสด็จพ่อรอห้าเคยเสด็จมาประทับที่นี่ด้วยนะคะ จุดนี้คือจุดขึ้นเรือลงเรือสำหรับเรือนำเที่ยวนะคะ ส่วนค่าบริการนะคะ ก็ราคา สองร้อย บาทไม่เกิน สี่ คน ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ด้วยส่วนตัวแล้วนะคะจะชอบตลาดน้ำท่าคามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดน้ำที่มีวิถีชาวบ้านแบบดั้งเดิม แบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็สินค้าราคาไม่แพงด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ้าอยู่กรุงเทพก็มาเที่ยวที่ตลาดน้ำท่าคานะคะ เพราะว่าที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เขามีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำท่าคา ตลาดน้ำอัมพวา แล้วก็มีวัดวาต่างๆมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม บนบกเขาก็มีสินค้าให้เลือกนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักสด แล้วก็ของกินนะคะ คุณผู้ชมเดินเลือกตามสบายเลยนะคะ ราคาก็ถูกถูกค่ะ สำเนียงก็เป็นเอกลักษณ์นะคะคุณผู้ชมจะเหน่อนิดๆนะคะ สมัยก่อนตอนเป็นเด็กนะคะ ก็โดนล้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ราชบุรีนะคะคุณผู้ชม เสียงก็จะเหน่อเนอพอมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเขาก็จะล้อกันว่าทำไมเหน่อจัง แต่พออยู่กรุงเทพนานๆเราก็ไม่เหน่อแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปได้ยังไงนะคะ วันนี้มาสายไปนิดนึงนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะคุณผู้ชมก็มาเช้าๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะมีของขายเยอะมากๆเลยนะคะ พอสายๆหน่อยมันก็จะเริ่มของหมดเขาขายหมดแล้วนะคะ เขาก็จะเก็บร้านไป ถ้าจะให้เที่ยวแบบสนุกๆก็มาแต่เช้าๆเลยนะคะคุณผู้ชม ฝั่งนี้ร้านค้าก็จะเหลือน้อยนะคะ ก็จะเหลือร้านข้าวหมูแดงค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ผักเต็มลำเรือเลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เดินเที่ยวครบสองฝั่งแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ